สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ผมยื่นบัญชีตั้งแต่ปีเป็นสวปี51ผมก็มีฐานะของผมอยู่แล้วไอ้พวกที่อยากเป็นนักร้องนักอะไรเนี่ยรู้เรื่องไหม เวลาทำเอกสารเนี่ยผมจะให้ผู้สื่อข่าวดูนะครับ คือพวกนี้ฟุ้งซ่านนะครับหนึ่งในนิวรณ์5นะคือมีความฟุ้งซ่าน มีความลังเลสงสัยแล้วก็มีมิจฉาทิฏฐิ นะครับก็เลยพยายามก็ขอบคุณนะฮะข่าวก็เลยออกมาเยอะดี นะก็ขอบคุณที่สื่อลงข่าวผมก็ จริงๆผมมีเรื่องใหญ่กว่านั้นแต่ว่าผมทำไปแล้วแต่ว่ายังไม่เรียนพี่น้องเท่านั้นเองรอครบ15วันเฉยๆนะครับ นี้ไอ้เรื่องเช็ค5ล้านเนี่ยนะครับผมจะซื้อรถ นะครับผมก็รู้อยู่แล้วล่ะว่าผมซื้อรถ มันก็จะมีปัญหาผมก็ทำเช็คของผมถูกต้อง นะครับซื้อที่เบนซ์ราชครูนะครับก็ขอบคุณช่วยโฆษณาให้เขา นะครับอีกคันหนึ่งเนี่ยนะครับ ซื้อก่อน นะครับ เป็นซื้อให้ลูก นะครับผมมีทั้งหมดที่ใช้อยู่ตอนนี้ ผมมีเบนซ์4คัน บอกได้เลย นะครับผมคันหนึ่งเมียคันหนึ่งลูกสาวให้คนละคัน เป็นเรื่องปกติ แล้วไม่ได้ผ่อนนะแล้วก็ใช้เงินในบัญชีซื้อเอง นะไม่ได้ไป ตบทรัพย์ใครกันโชคทรัพย์ใครหรือว่าจะร้องใครไปข่มขู่คุกคาม เรืองไกรร้องทำคนเดียวในห้องนอนไม่คุยกับคนอื่น ร้องแล้วถึงบอกสื่อ นะครับอันนี้เรื่องรถนี่เรื่องเงิน25ล้านจริงๆเคยถูกตรวจตั้งแต่สมัยเป็นสวแล้ว นะครับก็บรรดาเพื่อนสวคงหมั่นไส้ผมอะนะก็ไปเจอเอกสารผมวางบนโต๊ะก็ไปร้องผมว่าไม่เป็นไรก็ให้ปปช.ตรวจเสร็จก็แถลงข่าวเป็นข่าวเลยนะแถลงเป็นข่าวแล้วส่งหนังสือต่อก็เงินผมมาปกติของผม ผมยื่นบัญชีตั้งแต่ปีเป็นสวปี51ผมก็มีฐานะของผมอยู่แล้ว นะครับผมไม่ใช่ไอ้พวกอะไรนะเอา ของแปลกประหลาดจากอวกาศมาเรามาอัพราคาเพื่อไปแปลสภาพ เพื่อจะคิดอะไรที่ชอบหรือไม่ชอบไม่รู้นะครับแต่การที่แสดงทรัพย์สินเรียกว่า overstate เนี่ยมันก็บ่งบอกอะไรบางอย่าง อันนี้ของเราเนี่ยเนื้อ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องเช็ค25ล้านเนี่ยนะครับ ก็เรื่องรถเดี๋ยวเท้าความเรื่องรถเบนซ์นิดหนึ่ง ผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยคือภรรยา เรื่องเงิน25ล้านเนี่ยคือสามีของผู้ใหญ่ใจดี ย้ายบัญชีเงินเฉยๆนะครับ ผมย้ายบัญชีผมนะครับแล้วผมก็โพสต์ว่าดูที่ว่า ไอ้พวกที่ อยากเป็นนักร้องนักอะไรเนี่ยรู้เรื่องไหม เวลาทำเอกสารเนี่ย ผมจะให้ผู้สื่อข่าวดู นะครับ อันนี้โชว์ได้นะครับ เมื่อวันที่22 กุมภาพันธ์ 2021 เนี่ย นะครับ ผมเนี่ยถอนเงินผม นะครับ จาก แบงก์กรุงเทพ ซื้อเป็นแคชเชียร์เช็คเสียค่าธรรมเนียม 20 บาท เวลาเราซื้อแคชเชียร์เช็คเนี่ยผมว่าเราจะย้ายเงินฝากธนาคารเนี่ย ว่าล้านหนึ่ง2 ล้านธนาคารก็บอกโอ้โหจะมาขอถอนเงินสดเนี่ยธนาคารบอกช่วยแจ้งล่วงหน้าเพราะฉะนั้นถ้าเราถอนเนี่ยเราถอนได้เราจะแจ้ง แล้วมันก็จะเกิดปัญหา คือหนึ่งเราต้องขนเงินแล้วเขาต้องนับเงินให้เรา นะ25 ล้านก็25 โล พอไปถึงอีกธนาคารหนึ่งฝากก็ต้องไปนับใหม่มัดใหม่อีกมันยุ่งยากแล้วก็เสีย20 บาท นะครับเสร็จแล้วผมก็ไปเข้าบัญชีผมที่ธนาคารไทยพาณิชย์ ทุกครั้งที่ผมทำรายการเงินฝากเงินเข้าเงินออกไม่ของผมของ ในครอบครัวเนี่ยนะครับผมเป็นนักบัญชีนักตรวจสอบผมเดบิตเครดิตผมไว้ตลอด นะครับดอกเบี้ยหุ้นกู้ผมเข้ามาปีหนึ่งนะครับเกินล้าน ถูกหักเนี่ยถ้าล้านหนึ่งก็150,000ผมก็จ่ายหลวงไม่ได้ขอคืน นะฮะเพราะฉะนั้นคนที่สงสัย คิด อะไรนะ วิกิจฉาลังเลสงสัยฟุ้งซ่านไปเนี่ยก็จะได้เข้าใจ นะครับ ตัวสำเนาแคชเชียร์เช็ค สำเนาใบ pay in ผมให้ถ่ายรูปดูได้เลย นะครับคือตัวนี้ นี่คือหลักฐานกล้องจับไปเลยนะฮะไม่เหมือนไอใบสด43อะไรเลยนะอันนี้สำเนาของแท้ นะครับคู่ฉบับ มันจะได้รู้ว่าเขามีตังค์ มีเงินมันแปลกตรงไหนเสียภาษีมาตั้งแต่ปี26นะครับทำงานผมเปลี่ยนสมัยก่อนใช้ BM ตอนหลังใช้เบนซ์แล้วมันขับมัน ชอบก็เลยเปลี่ยนเหลือเป็นเบนซ์4 คัน กำลังดูไอ้รุ่นใหม่ นะครับเพราะวันก่อนขับไปยางระเบิดแต่มันรันแฟตก็เสียไป 5-6 หมื่นเราก็เปลี่ยนไป นะฮะดูนะครับ แล้วก็มา ตรวจสอบแล้วก็เดี๋ยวจะส่งให้ จะทวงถามด้วยว่าหนังสือตั้งแต่ท่านชวนเป็นประธานวันนี้จะถามคุณวันนอว่าไอ้เรื่องเก่าผมอยู่ไหนตอบหน่อย แล้วก็ผมจะได้ถามว่าอำนาจหน้าที่ผมอยู่ในกรรมาธิการมันแปลกตรงไหน นะ วันนี้มาชี้ ให้ชัดๆเอาลงได้ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย การ เขาเรียกเดินสะพัดบัญชีของตัวเองเนี่ยหรือระหว่างครอบครัวเนี่ย มันไม่มีปัญหาอะไรหรอก แล้วเอกสารทุกครั้งเนี่ยนะ อย่างวันนี้ นะครับเราก็จะได้ใบ50ทวิ เวลาดอกเบี้ยหุ้นกู้ออกมาเนี่ย ถ้าหุ้นกู้ใบนี้5ล้าน3เดือนก็ให้เราดอกเบี้ยมาทีหนึ่งเขาก็บอกว่าเข้าบัญชีแล้วนะหักภาษีมาแล้ว ผมก็เก็บของผมไว้ทุกปี นะครับแต่ว่าไอ้ภาษีหักหน้าที่จ่ายเราไม่ได้ไปขอคืนหรอกเราก็ถือว่าเราพอมีเราก็ให้หลวงไป นะครับแต่ถ้ามีรายได้อย่างอื่น ผมก็เพิ่งยื่นภงด90ของผมไปเมื่อ อาทิตย์นี้ที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งยื่นไปเพราะว่าเรารู้ว่าหน้าที่เรา31มีนาเนี่ยเราต้องยื่นแบบภาษีเราก็ยื่นปกติก็เสียเพิ่มเราก็เสียนะครับมีใบหักบางที่ยังของสื่อนี่แหละยังไม่ส่งใบหักมา ไอ้60กว่าบาทผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรก็เสียซ้ำก็เสียไปนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรในกอไผ่เลย นะครับแต่คนก็พยายามแล้วเอาข่าวเก่ามาแจ้งเมื่อวานผมก็เห็นอยู่แต่ว่าขี้เกียจไปให้แสงให้ราคา นะครับมีอะไรถามไหม
ขอถามเรื่องเกี่ยวกับดิจิทัลวอลเล็ตนิดนึงครับว่าปปชเมื่อวานทำความเห็นออกมาว่าอาจจะขัดต่อกฎหมายพรบนู่นนั่นนี่มันจะเปิดช่องให้มีนักร้องไปร้องเรียนโครงการนี้ง่ายขึ้นไหมครับ
มี ง่าย นะครับบอกได้เลยแล้วก็เปิดหนังสือรอดูใน มติครม.ต้องทราบเพราะเขาใช้ข้อแนะนำแล้วก็ข่าวปปช.ที่ออกเมื่อวานก็เก็บขึ้นมาแล้วดูแล้ว นะครับถ้ากล้าทำก็ไม่รู้ผมเตือนแล้วนะครับ มันออกไม่ได้หรอก นะครับยังไงก็เสียแล้วก็ขอบคุณที่ปปช.เตือนกกต.ด้วย ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แบบว่าปล่อยพรรคการเมืองสักแต่หาเสียงจะพูดอะไรก็ได้สัญญาประชาชนยังไงก็ได้ถึงเวลาก็มาบอกว่าเอ้ยก็มันจับรัฐตั้งรัฐบาลไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้ ไอ้อย่างเงี้ยคือถ้าคุณตบัดสัตว์ หรือโกหกพี่น้องประชาชนได้แล้วคุณจะไม่ทำสิ่งที่ไม่ถูกไม่ต้องอย่างอื่นได้เหรอ ใช่ไหมคุณเอาแต่อำนาจ นะครับรวมหัวกันหาอำนาจ นะครับทรยศเพื่อนฉีก MOU นะครับการทำหน้าที่ต่างๆเหล่านี้ก็ฝากให้พวกคุณได้ตระหนักไว้ ผมยังเป็นนักร้องอยู่และนักตรวจสอบอยู่นะครับ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรครับว่างผมทำให้วันนี้บัญชีทรัพย์สินเนี่ย ขึ้นมาของรัฐมนตรีนะสองท่านสุดท้ายในเว็บปปช.นี่ยังไม่หมดนะ ของท่านมนัญญา นะฮะไทยเศรษฐ์ดูแล้วไม่มีอะไร ของท่านสาธิตปิตุเตชะดูเบื้องต้นก็ยังไม่มีอะไรแต่ก่อนหน้านั้นหลายท่าน ก็มีอะไรในกอไผ่ ของสส500คนเมื่อกี้บอกเพื่อนสมาชิก มีคนหนึ่งแจ้งมาทำให้อีก499คนจะมีอะไร นะครับอันนี้เดี๋ยวถึงเวลายื่นเมื่อกี้บอกเจ้าหน้าที่ปปช.ที่มาชี้แจงห้องบูแล้วว่าเดี๋ยวจะมี ลูกค้าส่งไปให้
แล้วเรื่องดิจิตอลนี่คุณเรืองไกรจะร้องเองไหม
ร้องเองได้ถ้าคนไม่เข้าใจนะคือดิจิตอลเนี่ยหนึ่งคุณต้องเข้าใจ นโยบายของรัฐบาลที่แถลงก่อนสอง ต้องเข้าใจรัฐธรรมนูญการจ่ายเงินแผ่นดินนะครับ 3-4 มาตราสามต้องเข้าใจกฎหมายวินัยการเงินการคลังต้องไปอ่านต้องเข้าใจกฎหมายวิธีงบประมาณทั้งสองนี้เป็นปี61ทั้งคู่ เข้าใจกฎหมายหนี้สาธารณะเข้าใจกฎหมายเงินคงคลัง ก็ร้อยเรียงผมเขียนเรื่องนี้เตือน คุณเศรษฐาในฐานะนายกไปแล้ว4แผ่น ปกติหนังสือผมพยายามจะสรุปให้ง่ายให้สั้นนะอันนี้เขียนไป4ข้อเป็นข้อกฎหมายล้วนๆแล้วผมไม่แปลกใจที่กฤษฎีกาให้ความเห็นกับปปช.ให้ความเห็นในครั้งนี้ นะครับเงินแผ่นดิน นะครับท่านจะไปทำอะไรก็ต่างเราทุกคนเนี่ยจะเป็นคนใช้หนี้นะ แล้วผมบอกง่ายๆเลย ถ้าคุณบอก 500,000 จ่ายตูมปุ๊บปิดงวดบัญชี30 กันยาปั๊บตัวนี้ถูกรับรู้เป็นขาดทุนเหมือนจำนำข้าวข้าวยังเหลือ จำนำข้าวยังเหลือสต็อกข้าวเอาข้าวเปลือกไปสียังเป็นข้าวดีข้าวเน่าอะไรที่ตรวจกันไปตรวจกันมาเนี่ย แต่อันนี้ไปหายเลย นะครับไม่กว่าคุณจะได้ภาษีกลับมาเนี่ยถ้ามันข้ามงวดบัญชีปีงบประมาณนะครับมันจะถูกบันทึกเป็นผลขาดทุนทันที นะฮะอันนี้เตือนแล้วนะครับอันนี้เตือนด้วยความรู้ความสามารถและประสบการณ์จริงๆ ไม่ได้ตั้งท่าว่าจะรอทำอะไรท่านนะฮะท่านไปทบทวนเอา แล้วก็พึง นะฮะ ภาษาพระเขาเรียกสังวร ภาษาชาวบ้านก็สำเนียกนะครับไว้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันควรปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติวันนี้ผมอาจจะต้องนำคำในพระไตรปิฎกขึ้นมาพูดมากหน่อยเพราะอ่านครบหมดทุกเล่ม แล้วก็ไม่ได้ตัดตอนให้เหลือ40-50 เล่มอย่างที่บอกเป็นคำแต่งมงแต่งใหม่อะไรนะผมก็อ่านจับหลักขึ้นมาแล้วก็พูดให้ฟัง นะครับคนจะได้หายจะได้เกิด ความหลุดพ้นด้วยปัญญาคือปัญญาวิมุตติ นะครับจะทำอะไรให้มันมีเหตุมีผล นะครับคนกล่าวตู่ นะครับ หลายๆเรื่องมันมีเยอะ นะครับ พระพุทธเจ้าท่านก็ทรงตรัสในหลายๆครั้งนะครับอันนี้เป็นเรื่องของพวกเราพวกบริโภคกามพวกอยู่ในโลกีวิสัยผมก็ยังอยู่ในโลกีวิสัยนะไม่ได้อยู่ในโลกุตระอะไรนะฮะแต่ก็พออ่านพอเข้าใจได้ครับ
มีโอกาสที่พี่เรืองไกรจะไปร้องไหมคะ
เรื่อง
เรื่องนี้ค่ะ เรื่องดิจิทัลวอลเล็ต
ดิจิทัลวอล เล็ต
แพะ ขอใช้อีกคำหนึ่งนะ แผลยังไม่เกิดก็ยังไม่ต้องทายา นะอันนี้มาจากพระไตรปิฎก นะครับแต่ถ้าทำเข้าข่ายความผิด นะครับก็ใช้กฎหมายปปช234ได้เลยรัฐธรรมนูญ234กฎหมายปปช ใช้ได้ฮะ รออยู่ไม่ต้องห่วงครับทำให้แต่สิ่งที่ผมทำ ผมกล่าวหาผมจะไม่ใช้อารมณ์ ไม่ใช่ความเห็นนะครับเหมือนหลายๆคนเนี่ยไปยืนยันความร้องไปแสดงท่าทางว่าเขาผิดนั่นผิดนี่ไม่ใช่ รัฐบาลก็มีสิทธิ์ไปแก้ข้อกล่าวหา นะครับการเจ้าหน้าที่มีหน้าที่ตรวจสอบก็ตรวจสอบไป จะผิดจะถูกก็ฟังคำตัดสิน นะครับเหมือนกับคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญวันที่17 มกราคม พรรคก้าวไกลร้องคุณศักดิ์สยามใช่ไหมว่าพูดง่ายๆซุกหุ้นซุกห้างหุ้นส่วนอ่ะ คุณก็บอกศาลถูกอ่ะ นะในความรู้สึกคุณก็รับ24คุณพิธารอดไอทีวีคุณก็ ดีใจ นะครับ31บอก ล้มล้างคุณก็บอกไม่ใช่ศาลไม่ถูกคุณก็วิพากษ์วิจารณ์ผมถามว่าคุณเอาความถูกต้องหรือความถูกใจเป็นเกณฑ์ นะครับก็ฝากไว้แค่นี้
ถ้าลองแล้วผิดจริงนี่ถึงขั้นหลุดจากตำแหน่งเลยไหมฮะ
ก็อยู่ที่ดุลพินิจฮะ ก็เคสท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยนะกรณีคุณถวิลเนี่ย ศาลปกครองสูงสุดว่าไงศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้พ้นจากตำแหน่งนายกรักษาการนะหลังยุบสภา ศาลฎีกาออกมา26เท่าไหร่ธันวาใช่ไหม เลขฎีกา30น่ะ ผมเก็บหมดแล้วอ่านแล้วศาลท่านเขียนหมดเจตนาเรื่องความผิดอาญาเป็นยังไงไงแล้ววันนี้อสส อุทธรณ์มา เขาไปตามดูสิคุณถวิลเขาไปร้องไม่ใช่เหรอ ผมก็ตามอยู่ไม่ใช่ไม่ตามแล้วผมดาวน์โหลดมาเก็บแล้วด้วย นะฮะ ของท่านยังเหลืออยู่ ท่านยิ่งลักษณ์ยังมีอีกคดีแม่งรถโชว์เลยสักอย่างผมก็ตามฮะไม่ใช่ไม่ตาม เคสท่านทักษิณจะพ้นโทษพักโทษเมื่อวานผมก็อภิปรายกรมราชทัณฑ์ผมบอกผมไม่ได้แปลกใจเรื่องอย่างนี้มันมีคนที่เคยออกมาอย่างนั้นอยู่แล้ว ส่วนการปฏิบัติแบบไหนก็ว่าไปตามกระบวนการท่านจะโดนคดีใหม่ไปพูดที่เกาหลีโดนกล่าวหาเรื่อง112ก็เป็นเรื่องของท่านเป็นดุลพินิจของท่านนะครับคุณพิชิตเป็นทนายก็ออกมาให้ข่าวแล้วดูหมดฮะ อย่างไอ้เรื่องจุกจิก เมื่อวานนี่ก็ไม่ได้ติดใจอะไรแต่คิดว่าสื่อคงสนใจก็เลยเตรียมมาให้ดู ว่าที่มาที่ไปไอ้เงิน25ล้าน มีเข้าออกปกติฮะผมย้ายเงินประจำของผมอยู่แล้วนะครับ มีก็เบิกถอนเงินกด โยกไปโยกมาทำธรรมชาติเสียแคชเชียร์เช็คบ้างไม่เสียบ้างบางทีได้สิทธิพิเศษเขาก็ยกเว้นให้ ประหยัดไป20 บาทเนาะ
สือ เพื่อขอให้สอบสวนจริยธรรมร้ายแรง นายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะ กรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 โดยในวันนี้ได้ส่งหนังสือกราบเรียน ท่านประธานรัฐสภาและท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรนายวันมูหะมัดนอมัทา ได้ลงเลขรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อสักครู่นี่คือหนังสือถึงท่านอาจารย์วันนอร์ และอีกฉบับหนึ่งถึงท่านผู้นำฝ่ายค้านคือนายชัยธวัฒน์ตุลาธนผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร กรณี ที่ นายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะ ได้รับการแต่งตั้ง เป็นคณะกรรมาธิการงบประมาณ ตั้งแต่ปี 2563 2565 66 และ 67 ในปีนี้ ซึ่งปรากฏข้อเท็จจริงว่า นายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะ ได้โพสต์ Facebook ว่าตนเองนั้นได้รับรถเบนซ์2 คัน คือรถเบนซ์คันสีดำ1 คัน ซึ่ง สถานที่ออกรถเบนซ์นั้นคือเบนซ์ราชครูถนนพหลโยธิน และรถเบนซ์คันสีขาวอีก1 คัน รวม2 คัน โดยนายเรืองไกรอ้างว่า ผู้ใหญ่ใจดีให้มา ในวันที่นายเรืองไกรได้ โพสต์ภาพรถเบนซ์ดังกล่าวนั้น เป็นวันที่มีการประชุมคณะกรรมาธิการงบประมาณ พอดี ซึ่งปรากฏว่า ทั้งรถเบนซ์สีดำและสีขาว ผมได้ไปยื่นเรื่องถึงคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เป็นเวลานานกว่า1 ปี 7 เดือนแล้ว มีการเรียกผมไปสอบ ผมก็ได้รับทราบข้อมูลว่านายเรืองไกร ได้จดทะเบียนครอบครองรถเบนซ์สีดำจำนวน1 คัน แต่คันสีขาวนั้น ไม่ระบุว่าใครเป็นผู้ครอบครอง เท่ากับเป็นการปกปิดทรัพย์สินหรือไม่ ผมก็ตั้งประเด็นให้คณะอนุไต่สวนของปปช.ไปดำเนินการสืบสวนสอบสวนต่อไป และกรณีเช็ค แคชเชียร์เช็คมูลค่า 25 ล้านบาท เป็นแคชเชียร์เช็ค จ่ายนายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะ เมื่อวันที่ 22/02/2021 เลขที่ 00090982 เป็นเช็คของธนาคารกรุงเทพ สาขาปฏิพัฒน์ ซึ่งเช็คใบนี้ เป็นที่น่าสงสัยว่า นายเรืองไกรนั้น ได้รับเช็คดังกล่าวนี้ เป็นค่าอะไร จากผู้ใด ซึ่ง กรณีเช็คประธานโทษ กรณีเช็ค25ล้านแคชเชียร์เช็ค25ล้าน คุณวีระสมความคิด ได้ไปยื่นเรื่องร้องเรียนต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเป็นเวลามากกว่า2 ปีแล้ว ก็ไม่มีความคืบหน้า ประเด็นอยู่ตรงที่ว่า ขณะที่นายเรืองไกร รับแคชเชียร์เช็คมูลค่า25ล้านบาทใบนี้นั้น ได้รับจากผู้ใด หรือบริษัทใด สั่งจ่ายเป็นค่าจ้างเป็นของหรือ ค่าจ้างอื่นใดให้แก่นายเรืองไกร ซึ่งเช็คใบนี้ นายเรืองไกรเป็นผู้โพสต์ภาพเช็คใบนี้ ใน Facebook ของนายเรืองไกรด้วยตนเอง เมื่อนายวีระสมความคิดไปยื่นเรื่องให้สอบสวนต่อปปช.นายเรืองไกรได้ลบ Facebook เรืองไกรเรื่องใดๆลบทิ้ง ทันที จึงสอบพิรุธ ว่าเช็คใบนี้นั้น ได้มาโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ แคชเชียร์เช็ค25ล้านบาทใบนี้ท่านได้แต่ใดมา ทำชอบสิ่งใดนา ความบอก ท่าน อวยผู้ใดไซ จึงได้